หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่า สบายผ่อนคลายจริงๆเลยนะจ๊ะ
ก่อนจะ
แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เราตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายสบาย ใครที่ตรึกนึกถึงองค์พระได้ รู้สึกสบาย แล้วก็ตรึกนึกถึงองค์พระไปนะจ๊ะ เพื่อให้ใจมารวมหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอใจ หยุดนิ่งถูกส่วนจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสภาวะ จากหยาบไปสู่สภาวะละเอียด กายก็จะโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวก็รู้สึกว่าขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างสบาย จนตัวเนี่ยหายไปเนี่ย เหลือแต่ดวงใสๆองค์พระใสๆที่อยู่ตรงกลางกาย เราก็ทำแค่หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย อย่างเดียวนะจ๊ะ นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบาย พอถูกส่วน ไม่ตึงไม่หย่อน สบายสบาย ก็จะปล่อยวาง บริกรรมนิมิตที่เรา กำหนดนึกในตอนแรก เพื่อ ดึงใจให้ไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ปล่อย แล้วก็ตกศูนย์ไปข้างใน คราวนี้ดวงธรรมที่มีอยู่แล้วภายในก็เกิดขึ้นจริง คล้ายๆกันกับบริกรรมนิมิตดวงใส แต่ว่าแตกต่างกันมาก คล้ายกันที่กลม แต่ว่าความใส ความบริสุทธิ์ ความสุข มันแตกต่างกัน ตอนแรกที่กำหนดเป็นบริกรรมนิมิต แม้ เราทำใจ สบายผ่อนคลาย แต่ความสุขจริงๆมันก็ยังไม่เกิด มันอยู่ในระดับไม่สุขไม่ทุกข์ คือดีกว่าปกติในชีวิตประจำวันหน่อยหนึ่ง ก่อนที่ เราจะรวมใจมาหยุดนิ่ง อย่างนี้เท่านั้น แต่ถ้าตกศูนย์เข้าไปข้างในตอนนี้ ความสุขที่แท้จริงก็เกิดขึ้น พร้อมกับดวงใส ที่ใส ละเอียด บริสุทธิ์สว่างในระดับหนึ่ง เกิดขึ้นมา จะเป็นดวงใสๆที่เรียกว่าดวงปฐมมรรค ใจก็จะนิ่ง นุ่ม เบาสบายอยู่กลางดวงนั่นเอง หน้าที่ของเราคือหยุดนิ่งอย่างเดียว ด้วยการดูเฉยๆ อย่างสบายๆ ดูไปเรื่อยๆ จนกว่าดวงหรือกายภายในจะบังเกิดขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วในตัว เป็นแต่เพียงเราต้องเข้าให้ถึง จะเข้าถึงได้ใจก็ต้องละเอียด เท่ากับสิ่งที่มีอยู่แล้วภายใน ด้วยการทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียว ทำเหมือนไม่ได้ทำอย่างนั้นแหละ นั่งเฉยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย ฝึกอย่างเนี้ยซ้ำซ้ำซ้ำ ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แล้วบุญเก่าของเราจะได้ช่องส่งผล ทำให้ สักวันหนึ่ง มันก็จะชัดเจนแจ่มแจ้ง ขึ้นมาเองนะจ๊ะ จะจำกระจ่าง อยู่ที่กลางกายเนี่ย กลางอวกาศโล่งๆกว้างๆ กลางดวงกลางกาย กลางองค์พระใสๆ ที่ใส ทั้งฌานทั้งกาย แผ่นที่รองรับกาย มันจะใส ถ้าเราฝึกซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ มันก็ชำนาญยิ่งขึ้น ยิ่งชัดขึ้นใสขึ้นสว่างขึ้น จนกระทั่งใจเนี่ย ไปติด กับองค์พระภายใน เป็นใจเดียวกัน ในตำแหน่งเดียวกันนะ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ติดกันเลย เมื่อใจสนิทกันกายก็จะสนิทกัน กายจะสนิท เมื่อใจสนิท ติดกับใจของท่าน ใจจะใส กายของเราก็จะเปลี่ยนสภาวะเป็นกายของท่าน ท่านก็จะเป็นเรา เราก็จะเป็นท่าน ใจท่านคือใจเรา ใจเราคือใจท่าน ใจตรงกัน ติดกันในตำแหน่งเดียวกัน กายของท่านก็จะเป็นกายของเรา กายของเราก็จะเป็นกายของท่าน เมื่อเราฝึกชำนาญนะจ๊ะ จะเป็นอย่างนั้นเลย ความรู้สึก เป็นพระ จะเกิดขึ้น ไม่ว่ากายหยาบ จะเป็นโยม แต่กายภายในก็เป็นพระ เนื่องมาถึงกายหยาบ ถ้าเป็นพุทธบุตรก็เป็นพระทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ใจจะใส แล้วท่านก็ จะยกเข้าหมู่เข้าพวกท่าน เหมือนฝูงนก อยู่ฝูงนก ฝูงเนื้ออยู่ฝูงเนื้อ ฝูงปลาก็อยู่ในหมู่ปลา มนุษย์ก็อยู่ในหมู่มนุษย์ พระก็อยู่ในหมู่พระ พระภายในก็อยู่ในหมู่ของพระภายใน เมื่อใจของเรากับท่านเป็นหนึ่งเดียวกัน ท่านยอมรับเรา ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน คือสภาวะใจของเราต้องละเอียดสะอาดบริสุทธิ์ เท่ากับใจของท่าน กายของท่านก็จะสวมสนิท เป็นเนื้อหนังเดียวกัน กับกายหยาบของเรา ท่านก็จะยกเราเข้าหมู่เข้าพวกท่าน แล้วการศึกษาวิชาธรรมกายก็เกิดขึ้น เพราะวิชาธรรมกายต้องเรียนด้วยธรรมกาย กายอื่นเรียนไม่ได้ เป็นวิชาขององค์พระ ภายใน จะศึกษาเรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆ เข้าสู่ความเป็น บุคคลอันประเสริฐ บริสุทธิ์สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งที่เป็นความลับของชีวิตก็จะค่อยๆ ทยอยเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆ ความสงสัย ในใจของเราก็ค่อยๆถูกทำลายไป ก็ค่อยๆหายสงสัย เหมือนถูกลบเลือนความสงสัย ให้ค่อยๆเจือจางลง หมดไป ทีละเรื่อง ไปตามลำดับเรื่อยๆ การเรียนรู้ภายในโดยการเห็น โดยภาพก็จะบังเกิดขึ้น ศึกษาเรียนรู้ภายใน เป็นผู้รู้ ที่เกิดจากการเห็น เห็นแจ้ง รู้แจ้งก็เกิดจากการเห็นแจ้ง ภายใน จะบังเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างละมุนละไม ใจของเราก็จะยิ่งมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเนี่ย มีแต่ความนิ่งที่แน่นขึ้นไปเรื่อยๆ หนักขึ้นไปเรื่อยๆ นิ่งแน่นหนักขึ้น ใจก็ใส ละเอียดหนักขึ้นไปเรื่อยๆ บริสุทธิ์หนักขึ้น การเห็นก็กว้างขึ้น กว้างไกลลึก รอบตัว เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น การเห็นในสิ่งที่ถูกต้องก็เกิดขึ้น การเห็นในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องก็หมดไป ภาพลวงตาต่างๆในชีวิตของมนุษย์ แบบชาวโลกก็ค่อยๆถูกลบเลือนไปเรื่อยๆ เมื่อภาพแห่งความจริงปรากฏเกิดขึ้น จากการเห็นภายใน เมื่อใจหยุดนิ่ง ใจก็จะใส ละเอียดเยือกเย็น นุ่มนวลแล้วก็มีพลังขึ้นไปเรื่อยๆ การกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ เพื่ออยากจะรู้เพิ่มขึ้นก็เกิดขึ้นมาตามลำดับ เป็นความรู้คู่ความสุข ความบริสุทธิ์ ความปิติเบิกบาน ก็มันเกิดขึ้นทันทีเลย สิ่งที่เรา เคยระลึกไม่ได้ แม้ในปัจจุบันชาตินี้ บางเดือนบางปีบางเวลาเราก็ระลึก ถึงสิ่งที่เราได้ทำผ่านมา ในชาติปัจจุบันเนี่ยเรายังระลึกไม่ได้ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตชาติ ก็ยิ่งถูกบดบังไป ยิ่งระลึกไม่ได้ แต่เมื่อ การเห็น มันเกิดขึ้นภายใน โดยแสงสว่างภายใน อันเกิดจากความบริสุทธิ์เพราะใจหยุดนิ่ง อีกทั้งเห็นด้วย ตาธรรมกาย ซึ่งเป็นธรรมจักขุ จักขุของธรรมกาย ที่มีความเห็นแตกต่าง จากการเห็นของ อรูปพรหมพรหมหรือกายทิพย์ตลอดจนกระทั่งมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย คือเห็นได้รอบตัวก็เกิด ทำให้การระลึก พอภาพเกิด จากการเห็นนะ ก็เกิดขึ้นมาใหม่ สิ่งที่ลบเลือนไปลืมไป ก็หวนคืนมาใหม่ แจ่มแจ้งขึ้น เห็นชัดขึ้นไปเรื่อยๆมาพร้อมกับความสุขสนุกสนานบุญบันเทิง ปิติสุขหล่อเลี้ยงใจ ในการที่เห็นได้ รู้แจ้งได้ เห็นแจ้งได้ แล้วก็มาพร้อมกับธรรมสังเวชที่เกิดขึ้น เป็นการเห็นที่ ประกอบไปด้วยสติและปัญญา เป็นมหาสติมหาปัญญาเนี่ย ที่ยามใดเห็นว่าชีวิตที่ผ่านมา ในอดีต ที่ได้ดำเนินชีวิตผิดพลาด ก็เกิดการเสียดายโอกาส และสิ่งเหล่านั้น ความคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขใหม่ก็เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เมื่อทบทวนกันไปเรื่อยๆอย่างนั้น การเห็นก็ยิ่งขยายกว้างขึ้นใจก็ยิ่งหยุด นิ่งแน่นขึ้น แน่นหนักเข้าไปอีก สว่างไสว สิ่งเหล่านั้นมาพร้อมกับ สิ่งปกติในชีวิตประจำของเรา ในยามที่เราได้เห็น ได้ยิน ได้ดม ได้ลิ้มรสสัมผัสถูกต้อง ก็คล้ายๆกันอย่างนั้นแหละ แต่ว่าละเอียดประณีตกว่า เพราะ เป็นการ เห็น ได้ยิน ได้ดมได้ลิ้มรสถูกต้องสัมผัสที่ละเอียดประณีตกว่า กว้างขวางกว่า เพราะประกอบไปด้วยสติและปัญญาอันบริสุทธิ์ เนื่องจากใจหยุดนิ่ง เห็นได้ธรรมจักขุของธรรมกาย รู้ได้ญาณทัศนะธรรมกาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะรู้เรื่องราวของตัวเราเองเนี่ย ก็จะกระตุ้นเตือนไปเรื่อยๆก็ศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ใจหยุดนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิดการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวของเราให้ดีขึ้นไปได้ อีกทั้งใจก็จะมุ่ง เข้าไปสู่จุดที่สำคัญ คือการมุ่งต่อการ ดับทุกข์ หลุดพ้น ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพ จากกิเลสจากอาสวะ แล้วก็จะสาวขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ลูกทุกคนต้องเอาใจใส่ ศึกษาฝึกฝน ทำซ้ำๆไปทุกวัน ควบคู่กับ ชีวิตประจำวันและการสร้างบารมี เพื่อให้ลูกใจหยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย